สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ชิปเชื่อมโลกนะครับเชื่อมโลกเชื่อมธุรกิจเชื่อมชีวิตพิชิตความสำเร็จนะครับวันนี้เราจะเจาะกันเรื่องของการเชื่อมไทยกับเชื่อมจีนโดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะว่าเราอยู่กับคนที่เรียกได้ว่าเป็นกูรูด้านการท่องเที่ยวโดยเฉพาะเที่ยวประเทศจีนคุณสมชายชมระกาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับทำธุรกิจท่องเที่ยวมาอาจจะเรียกว่าค่อนชีวิตเลยใช่ไหมครับสี่สิบกว่าปี
สี่สิบปีแล้วครับ
โดยเฉพาะท่องเที่ยวที่จีนเลย
ใช่จีนเป็นหลักเลยครับ
เพราะฉะนั้น เป็นหลักเลยนะครับเห็นเมื่อก่อนนี้พี่สมชายบอกว่าในช่วงก่อนโควิดช่วงที่ธุรกิจท่องเที่ยวเฟื่องฟูเนี่ย
ใช่ ใช่ ครับ
ปีหนึ่งเอาง่ายๆเลยตัวเลขกลมๆเนี่ยเกือบแสนคนใช่ไหมครับ
สมัยก่อนนะสมัยก่อน
ครับแต่หลังจากโควิดนี่ถือว่ายุบลงไปเยอะมาก
โควิดนี่คือหายไปเลยทุกอย่างมันมันหยุดชะงักไปสามปี
สามปีนะครับท่านนายกเศรษฐาทวีสินพร้อมกับคณะเป็นคณะใหญ่นะครับไปจีนไปเจรจาทั้งธุรกิจการค้าการลงทุน แล้วก็มีการพูดเรื่องการท่องเที่ยวด้วยแต่ถ้าจะถามในแง่ของผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวนะครับ คุณสมชายมองว่าเป้าหมายของรัฐบาลนั้นตั้งเป้าฟรีวีซ่าเนี่ยมันจะมาเกิดผลเห็นเป็นรูปธรรมอะไรยังไงครับ
หัวใจสำคัญของการท่องเที่ยวเนี่ยก็คือความปลอดภัย ไปประเทศไหนในการเดินทางอะไรความปลอดภัยเนี่ย
ครับ
เป็นเป็นหัวใจสำคัญ
อืม
นะฮะแต่เรื่องวีซ่ามันเป็นเป็นเรื่องที่ของแถม
ของแถมนะ
ของแถม
พูดง่ายคือคนจีนก็อาจจะไม่ได้คิดซีเรียสว่าฟรีไม่ฟรี
หัวใจ ฟรีไม่ฟรีนี่ไม่ไม่ไม่เกี่ยวเพียงแต่ว่าไทยเวลามาเมืองไทยแล้ว
ครับ อือฮึ
เที่ยวสนุก
อืม
การต้อนรับเยี่ยม
ครับ
อาหารการกินดี ที่พักดี
อือฮึ
การคมนาคมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ย
ครับอืม
นะมันพร้อมเป้าหมายของจีนเมื่อปีสองสิบเนี่ยคือ
ครับ
อยากจะส่งเสริมให้คนจีนเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยหนึ่งร้อยล้านคนในหนึ่งปีขึ้นไป
โอ้โห
แล้วก็อินบาวเนี่ยก็หนึ่งร้อยล้านคนเหมือนกันคือแลกเปลี่ยน้ความเป็นธรรมในการแลกเปลี่ยนนักท่องเที่ยวนะในการส่งเสริมท่องเที่ยวเนี่ยนะฮะถ้าไม่มีการแลกเปลี่ยนเข้าออกที่เสมอภาพเนี่ยจีนก็จะคิดว่าเป็นการเสียเปรียบไม่ใช่ว่าเขาส่งเสริมคนท่องเที่ยวต่างประเทศนะฮะ
โอ อ๋อ อืม ครับ
แต่เขาเวลาเดียวกันเขาก็ส่งเสริมนักท่องเที่ยวจีนท่องเที่ยวภายในประเทศเพื่อนำเทคโนโลยี
อืมฮึ
ในสมัยใหม่เอาอากงอาม่าที่ห่างเหินกับเทคโนโลยี
ครับ
ไปท่องเที่ยวพร้อมกับขึ้นมาบนรถขึ้นมาท่องเที่ยว
อ่า ครับ
ก็สอนการใช้เทคโนโลยีของโทรศัพท์มือถือต่างๆเพื่อจะ
โอ้พวกโซเชียลออนไลน์เลย ครับ
นำคนจีนเข้าไปอยู่ในโซเชียล
อ๋อ
ในระบบเพื่อจะให้ทันโลก
อ่า
เมื่อสิบกว่าปีก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็เห็นก็เห็นแล้วใช่ไหมว่า
อ่า ครับ ใช่
รถที่ไม่มีคนขับ
ถูกต้อง
จ่ายเงินขอทานยังต้องใช้โทรศัพท์มือถือสแกนคิว
ครับ <laughs> ใช่
อาร์โค้ด อันนี้อาจจะเป็นพูดการพูดเล่นแต่ความเป็นจริงมันเริ่มแล้วมันเป็นแล้ว
ครับ แต่จริงเรื่องจริง โอ
ไป้จ่ายของตามตลาดเพราะว่าเขาไม่มีเศษตังทอน
ครับ
มันง่ายในการใช้ชีวิต
อืมอือฮึ
ก็คนจีนอากงอาม่าเนี่ยจ่ายเงินไม่ได้ถือเงินออกไปถือโทรศัพท์แล้วไปได้เลย
อ๋อ คือเอาจีนเที่ยวจีน แล้วให้จีนรู้จักใช้โซเชียล
จีนเที่ยวจีน
เรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีเลย
ทุกบ้านเนี่ยทำบ้านของตัวเองเป็นเกสต์เฮาส์อาหารการกินนี่ขายแพงไข่เคยขายใบละยี่สิบหยวนนะใบละร้อยบาทนะตอนนี้จีนก็เริ่มที่จะ strict ในเรื่องนี้แล้วว่าคุณทำอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ
อ๋อเหรอ
มันจะเสียเอาผู้ประกอบการมาอบรม
ครับ
มาพูดคุยเพื่อจะให้
อืม
รับทราบถึงว่าการที่เอาเปรียบนักท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นดาบสองคมที่มันจะทิ่มคุณในวันไหนวันหนึ่งญี่ปุ่นนี่เป็นตัวอย่างที่ดี
อ๋อครับ
ทำไมคนไทยไปญี่ปุ่นเพราะว่าไปซื้อของที่ไหน
อืม
สองร้อยเยนก็ที่ไหนก็สองร้อยเยน
ทางจีนมักจะตั้งคำถามเสมอเรื่องความปลอดภัย กรณีเรือล่มก็ตาม เรื่องของการฆาตกรรมท่องเที่ยว เรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์จิปาถะ อ่า สามสี่เรื่องที่พูดมาเนี่ย อ่า พี่สมชายมองว่าเรื่องไหนที่เป็นเรื่องใหญ่มากๆที่จีนเขายังคาใจอยู่
ที่จีนบอกว่าไม่ให้นักท่องเที่ยวจีนมาเมืองไทยเพราะว่ากลัวมาเป็นคอลเซ็นเตอร์นี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
นะฮะเรื่องที่บอกว่าความปลอดภัยก็คือจมน้ำตาย
อือฮึ
ในการรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว
ครับ
ผู้ประกอบการท่องเที่ยวเรา กับภาครัฐ
อือฮึ
ท้องถิ่น
ครับ
นะฮะดูแลนักท่องเที่ยวทั่วถึงไหม นี่เขา strict มากเลยเขาต้อง
โอ้
บอกให้ผู้ประกอบการเราเนี่ยว่า
ครับ
ต้องดูแลนักท่องเที่ยวจีนให้ดีที่สุดแต่อย่าให้มีการจมน้ำตายนะ
อืม
สองมาการข้ามถนนจีนกับไทยเนี่ยวิ่งคนละเลนกัน
อ่า ใช่ ใช่
จีนมาเมืองไทยเนี่ยเผลอมองแต่ซ้ายไม่มองขวาปั๊บโดนเปี้ยงเลยข้ามถนนโดนนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเมื่อก่อนเนี่ยจีนมาเยอะเนี่ยก็โดนจมน้ำตายรถชนตายเนี่ย
อืม ใช่ใช่ อือฮึ นั่นน่ะสิครับ
ก็มีคดีอยู่ตลอดเวลา
อืม
นะเขาถึงหนักแน่นว่าไปประเทศไหน
ครับ
นะว่าถ้ามีนักท่องเที่ยวตายเกินกว่าแปดคนต่อปีเนี่ย
อืม โอ้
สถานทูตต้องเข้มงวด
อืม
กับนักท่องเที่ยวประเทศนั้นอย่าส่งเสริมอย่างเดียว
โอ้
เอ่อเขาไม่ต้องการก็คือ ไปส่งเสริมคนเข้ามาแล้วเอากระดูกกลับไปเนี่ยเขาไม่ชอบต้องปลอดภัย
สุดๆเลยเห็นว่ามีให้ความสำคัญกับการเรียกหน่วยงานของรัฐต้องไปคุยเรื่องนี้จริงจังเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เวลาเกิดเหตุ
หลายๆคดีที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่จบ
ครับ อืม
คนตาย สามสี่สิบ คนก็ไม่จบ
ครับ อืม
อืม
เขาต้องการระดับไหนครับ ต้องการระดับผู้บริหารใหญ่สุดขององค์กร
ต้องมีคนรับผิดชอบเลยเกิดคดีปั๊บต้องมีคนรับผิดชอบ
แล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยว ผู้ว่าการท่องเที่ยวอย่างนั้นเลยไหมครับ
ต้องเป็นสั่งการรัฐมนตรีหรือนายกตอนนี้นายกก็
ครับ
action
อือฮึ อือฮึ
ในการที่เชิญชวนนักท่องเที่ยวจีน
ใช่ใช่
แต่ การท่องเที่ยวมันเปลี่ยน การท่องเที่ยวของเราเนี่ย ยังมีความคาดหวังว่านักท่องเที่ยวจะเป็นกรุ๊ปเป็นกรุ๊ปเข้ามา
อืมฮึ
แล้วก็ไปช้อปปิ้ง
อืมฮึ
ก็ได้ผลประโยชน์ ร้านช้อปปิ้งก็เปิด
ใช่ใช่
ทุกอย่างก็เปิด
ร้านเพชรอัญมณีเนี่ยเยอะ
ร้านเพชรร้านอะไรพวกนี้นะร้านช้อปปิ้งนะฮะแต่เนื่องจากว่าเรียนตรงๆนะโควิดสามปี
ใช่ ครับ อือฮึ ครับ ที่ผ่านมาครับ
ที่มันปิดประเทศ
อืม
ทุกคนใช้แต่ออนไลน์
ใช่
ไม่อยากไปเดินห้าง ไม่อยากไปเดินช้อปปิ้งแล้ว
อืมคือพฤติกรรมท่องเที่ยวมันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงในมุมมอง
มันเปลี่ยนแล้วก็จะผิดหวังก็ผิดหวังทำไมนักท่องเที่ยวไม่เข้า
อ๋อ
ที่จริงนักท่องเที่ยวเข้าไหมแต่มันเข้ามา
ครับ
มันไม่ใช่เป็นกรุ๊ปที่จะมาช้อปปิ้ง คนที่มีกรุ๊ปมีมาไหม ก็ยังมีมาอยู่
ครับ
แต่คนที่มานะ ส่วนมากจะกอดอกและเดินดูเฉยๆ
โอ้ครับ
มีกรุ๊ปเข้ามา แต่ผมสอบถามผู้ประกอบการหลายคนนะ
ครับอืม อือฮึ
อ่า บอกว่าขาดทุนทุกกรุ๊ป
โอ้
เนื่องจากว่ายังคาดหวังที่ยังทำทัวร์ศูนย์เหรียญอยู่
เก่าๆอยู่อ๋อ
ยังคาดหวังศูนย์เหรียญก็กลับมาแล้วก็กำไรขายออปชั่น
ครับ
ขายอะไรต่างๆแต่แต่อย่าไปคาดหวังแล้วตอนนี้ผมเรียนต้รงๆเลยถ้าพฤติกรรมไม่เปลี่ยนนะฮะ
อือฮึ โอ ครับรัฐบาลจะต้องปรับกลยุทธ์ยังไงครับถึงจะทำให้มันคุ้มค่า
เอ่อ รัฐบาลตอนนี้ก็ปรับอยู่
ครับ อ่า
ผมอยากให้ถ้าภาครัฐนะ หวังว่าตัวนี้ก็เป็นรายได้อีกทางหนึ่งของของภาครัฐ
ครับ อือฮึ
ขอให้เชื่อมระบบออนไลน์กับ ทางการท่องเที่ยวของเราเนี่ยเชื่อมออนไลน์
ครับ
แล้วก็เชื่อมกับระบบ กระทรวงการคลัง เพื่อจะได้กันว่า ไม่ใช่เงินมา
ครับ
อ่า แต่ไม่เข้า ระบบ
อันนั้นเป็นลักษณะ เหมือนกับซื้อสินค้ามากกว่าแต่ทำไงให้คนคนจีนมาเที่ยวไทยได้อย่างเป้าหมาย
คนจีนเขาไปเที่ยว เขา เขาซื้อตั๋วเอง เขาซื้ออะไรเองนะฮะเขาก็ไม่ได้เสียหายมาที่นี่เขาจองโรงแรมเอง
อา อ๋อครับ
ออนไลน์ทุกอย่าง
อืมใช่ใช่
มันก็เงินแต่เพียงแต่ว่าเงินที่ ที่เขาซื้อนั่นน่ะ
ครับ
มันต้อง มันต้องมันต้องเข้ารัฐบ้าง
อืม อ๋อครับ
ผลประโยชน์ของรัฐจะได้จากการท่องเที่ยวจริงๆนะ
อ๋อ
แต่ถ้าไม่มีการเชื่อมต่อ ไม่มีการจ่ายเงินตามระบบ
ครับ
แต่ตอนนี้ไทยเราก็ต้องพัฒนานะว่า
อืม
ใน ในทุกระบบอ่ะ
ครับ
เราจะไปปิดกั้น
อือฮึ
เราจะใช้เงินสด เราไม่ใช้
อืม
การจ่ายเงินด้วย
ออนไลน์เท่าไร
ออนไลน์ด้วยโทรศัพท์ด้วยไอ้
ดิจิทัลครับ
ไอ้แอปพลิเคชันต่างๆแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยถ้าเราไม่มีไม่เตรียมพร้อมที่จะรองรับเนี่ย
อา ครับ ครับ
เราก็จะเสียเปรียบเพราะว่าตอนนี้คนจีนมาใช้ไอ้
อืม
WeChat Pay Alipay
อืมใช่ๆ
มันเชื่อมกับระบบกระทรวงการคลังเราไหม เชื่อมกับระบบภาษีเราไหม
อืม
ห้างร้านปัจจุบันนี้ลอง
ครับ
ไปที่สยามพารากอน
อืม
ไปดูที่เซ็นทรัล ตอนนี้การขายเสื้อผ้าการขายที่ผมจะหาซื้อรองเท้า ตอนนี้ยังหาซื้อยากเลย
ครับ
ที่แบรนด์ต่างๆนี้เขาก็เอาลงจาก จาก จากเชลฟ์หมดแล้วเพราะว่าคนซื้อน้อย
โอ้
เขาซื้อออนไลน์ถูกกว่าอะไรออกต่อไปขาย
อืม ใช่อ้อ
สามสี่ พันซื้อออนไลน์คู่ละพันกว่าบาท
อือฮึๆ อะฮะ
เจ็ดแปดร้อยบาทก็ซื้อได้อย่างเนี้ยเพียงแต่ทุกอย่างมันเปลี่ยนยังไง
อืมอือ ครับ
ทางห้างเขาก็ปรับกลยุทธ์ของเขา ตอนนี้ลองไปที่ห้างสิ
ใช่
ร้านอาหารที่ดังๆจากแบรนด์จากต่างประเทศแต่ละอันแต่ละอันมาเต็มหมดเลยคนก็แน่น
อ่า ครับ
เออผลประโยชน์มันก็ได้ค่าเช่าก็ดีทุกอย่างก็ดีมันทุกอย่างมันเปลี่ยนเนี่ยแต่ผู้ประกอบการของเรายังจะหวังกรุ๊ปทัวร์มาจะเก็บเงินเก็บเงินเนี่ยผมว่า
อืม อืม ครับ อ๋อ ไม่ได้แล้ว
มันไม่ได้ต้องเปลี่ยนการรับแขกแบบว่าเราจะรับแบบไหนเราจะทำยังไง
ครับ อ่า ครับ
ให้แขกมาใช้บริการของเราเราต้องเปลี่ยนไซส์ของของท่องเที่ยวว่า
อืม
เหมือนกับรถเหมือนกับอะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้
ครับ
luxury ในการต้อนรับ มีไหมตอนนี้ยังไม่เห็นบริษัททัวร์ที่ ที่ เน้นใน luxury ในการท่องเที่ยวนะ
โอ้ครับ
เออตอนนี้จีนตอนนี้เนื่องจากว่าเป็นเศรษฐีใหม่เนี่ยก็อยากจะโชว์อยากจะอะไรมันก็เริ่มเข้ามาการท่องเที่ยวไทยนี่กำลังทำอยู่
อ่าเยอะ ครับ อ๋อครับ
ก็คือเป็นพรีเมียมทัวร์
อืม
กำลังไปคุยอยู่
รัฐบาลไทยก็ตั้งเป้าหมายไว้นะครับว่า นโยบายฟรีวีซ่าซึ่งเริ่มตั้งแต่กันยายนปีนี้จนถึงกุมภาพันธ์ปีหน้า ตั้งเป้าไว้ว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวจีนเพิ่มขึ้นจากเดิม ห้าแสน ถึง เจ็ดแสน คน ณ วันนี้เนี่ยมีนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาประมาณสัก สี่ล้านกว่าคน ตั้งเป้าไว้ ห้าล้านคนเนี่ยนะครับพี่สมชายคิดว่ามันจะใกล้เคียงความจริงไหมครับ
ถ้าแก้ไขปัญหา
ครับ
ที่อย่างที่ผมหนึ่งหนึ่งความปลอดภัยสองมาการการันตี
อ่า
ความปลอดภัยให้เขาได้สามมาก็คือการต้อนรับแบบมีประสิทธิภาพ
อืม
ความประทับใจจะเป็นความทรงจำที่ดีที่
อืม ใช่ใช่ใช่
คน นักท่องเที่ยวจะเอากลับไปพูดแล้วก็เชิญชวนคนเข้ามาเที่ยวเมืองไทยมากขึ้น
ครับ อ่า
ไอ้ที่ยอด
อืม
อีกหนึ่งล้านกว่าคนที่จะเพิ่มให้มันถึงหรือไม่ถึงเนี่ย
ครับ อ่า
ผมคิดว่า เนื่องจากฟรีวีซ่ามันก็กระตุ้นเป็นบางส่วน
ครับ
นะครับแต่
อืม
นะต้องให้ความสำคัญเนื่องสายการบินต้องให้ความสำคัญกับทุกสายการบินไปเน้นเฉพาะสายการบินสายการบินไหนสายการบินหนึ่ง
มีเข้ามา โอ้ครับ
นะฮะเหมือนกับการต้อนรับนักท่องเที่ยว
อ่า ครับ
ที่มาจากฟรีวีซ่าไม่ใช่เอาสายการบินเดียว
อืม อ่า
แต่ต้องไปต้อนรับทุกสายการบินต้องให้ความสำคัญเริ่มต้นใน้ส่วนนี้
โอ ครับ
ให้ความประทับใจมันเกิดขึ้นกับทุกคนทุกสายการบิน
อันนี้คุณสมชายหมายความว่าท่านนายกต้องไปรับทุกสายการบินเลยนะครับ
ว่าความสำคัญ ต้องไปลบไม่เป็นนายกเป็นรัฐมนตรีเป็นคนไหนก็รัฐมนตรีมีตั้งสามสามสิบกว่าท่าน
อ่าได้หมด ใช่ใช่
แล้วแบ่งกันไปรับ
อ๋อ
นะให้เกิดความรู้สึกว่ารัฐบาลไทยให้ความสนใจ
จริง อ่าให้ความสำคัญ อ๋อครับ
กับสายการบิน
ครับ
นะฮะเปิดการฟรีการท่องเที่ยวอะไรต่างๆนะฮะหรือเรื่องที่ไปเจรจาอะไรต่างๆอย่าเรียกเฉพาะสายการบินเดียวมา
อ่า ครับ อือฮึ อ๋อ
นะฮะต้องให้ทุกสายการบินมีส่วนร่วม
ครับครับ
นะความประทับใจก็จะเกิดขึ้น
อืม
นะฮะแต่ถ้าเราปฏิบัติเฉพาะสายการบินเดียว
ครับ อ่าอ่า
นะสายการบินอื่นก็จะแอนตี้
เออน่าสนใจ
อันนี้เป็นนิสัยปกติของคนก็จะไม่ให้ความไม่ให้ความร่วมมือ
อ๋อ โอ
ไม่ความร่วม้มือปั๊บเนี่ย ไอ้การที่จะเป็นปึกแผ่นที่จะกระตุ้นด้วยกันเนี่ย
ครับ อือฮึ
มันจะไม่เกิด
นี่เป็นเพียงสิ่งที่เราพูดในเชิงนโยบายในการที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากจีนนะครับการให้ฟรีวีซ่าซึ่งในความเป็นจริงแล้วทุกวันนี้ไม่ใช่แค่จีนนะครับปกติแล้วก็มีมากถึง ห้าสิบเจ็ด ประเทศนะครับที่สามารถมาไทยได้โดยที่ไม่ต้องทำวีซ่าแม้แต่อิสราเอลประเทศในอาหรับก็มาประเทศไทยได้โดยที่ไม่ต้องใช้วีซ่าเหมือนกันนะครับเรื่องใหญ่ที่จะต้องคุยกันต่อไปก็คือเรื่องของการสร้างความมั่นใจ โดยเฉพาะในแง่ของผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวว่าเขามีความเห็นด้วยหรือว่ามองว่ารัฐบาลควรจะต้องปรับกลยุทธ์ยังไงในการที่จะทำให้วีซ่าฟรีนั้นได้เกิดประโยชน์อย่างจริงจังครับ อีกสักครู่กลับมาพบกับคุณสมชาย ชมระกา Weekend Tour กับผมชิปชมโลกครับ สนับสนุนรายการโดย Weekend Tour กระเป๋ากล้องตาต้นไม้เจอทุกที่ที่มีช่างภาพ ชิปเชื่อมโลกยังคงอยู่กับคุณสมชายชมรกานะครับแห่ง Weekend Tour ซึ่งพูดได้เต็มปากว่าเป็นคนที่คลุกคลีกับการทำทัวร์มาค่อนชีวิตเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจะรู้เรื่องราวเจาะลึกเกี่ยวกับเมืองจีน อุปนิสัยของชาวจีน รวมถึงนโยบายต่างๆ ที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ในการที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวจีนให้เข้ามาในเมืองไทยตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ แต่ว่ายังมีประเด็นปลีกย่อยอื่นๆอีกเยอะมากมายที่ผู้ประกอบการธุรกิจนั้นอยากจะชี้แนะให้รัฐบาลว่าควรจะทำอย่างไร รวมถึงเรื่องของการให้สิทธิพิเศษกับนักท่องเที่ยว ไม่ใช่แค่จีนนะครับ รวมถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติ ผ่านโครงการ Thailand Elite Card ซึ่งมีมานานแล้ว แต่ว่าวันนี้ในแง่ของพัฒนาการของบัตรนี้เนี่ยทุกวันนี้ไปถึงไหนแล้ว มีสมาชิกมากน้อยแค่ไหนนะครับ ข้อมูลจากฝ่ายรัฐจากการท่องเที่ยวจากการท่าอากาศยานจากรัฐมนตรีคมนาคมเนี่ยเห็นท่านก็บอกว่าจำนวนเที่ยวบินหรือ flight แม้แต่ผู้โดยสารก็เพิ่มขึ้น แต่ว่าในแง่ของผู้ประกอบการ บางบริษัทอาจจะไม่ทุกบริษัทเนี่ยนะครับ บริษัทของคุณสมชายเอง เราเห็นตัวเลขเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงครับ มันขึ้นหรือมันลงยังไงหรือว่าคงที่
เอ่อเรียนตรงๆนะ
ครับ
ผมเป็น บี เอส พี สมาชิกของ ไอ ตา
อ่า
นะเราจะรู้ว่าสายการบินไหนเพิ่มสายการบินไหนยกเลิก
ครับ อ๋อครับ
เราจะรู้เลย
อืม
เพียงแต่เราขอพูดในฐานะความเป็นจริง
ครับ
ที่บอกว่าสายการบินเพิ่ม
อืม
แต่ก็มีสายการบินยกเลิก เพราะว่าผู้โดยสารไม่มี
โอ้
ไม่ใช่ว่าอยากจะยกเลิก
ครับ
ไปแอนตี้ใครไม่ใช่
อืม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 
สายการบินเนี่ยจะไม่มีการแอนตี้ใครเพราะว่าทำธุรกิจ
ใช่
นะเว้นแต่รัฐบาลสั่ง จากเปลี่ยนจากเครื่องเล็กเอ่อเครื่องใหญ่เป็นเครื่องเล็กอย่างนี้ก็ผู้โดยสารไม่เพียงพอ
ครับ อืม
นะเป็นเรื่องปกติแต่จากเครื่องเล็กเป็นเครื่องใหญ่ก็ผู้โดยสารเพิ่มตุลานี่เป็นช่วงที่พีคแล้วนะแต่สายการบินบางสายยกเลิกไฟล์
ครับ อืม พีคใช่ใช่ โอ้
ผมก็ไม่ทราบสาเหตุทั้งๆที่รัฐบาลก็กระตุ้นฟรีวีซ่าบินสองไฟล์เหลือไฟล์เดียว
ครับ ใช่ อืมฮึ
อย่างนี้ผมก็ไม่เข้าใจ
อ่า
นะฮะไอ้เรื่องอย่างนี้ผมเรียนตรงๆนะว่าภาครัฐต้องต้องรีบละต้องรีบเชิญ
ครับ ครับ
ผู้ประกอบการที่เป็นสายการบินอย่าเชิญสายการบินเดียว
อืม
เชิญทุกสายการบินให้ความเป็นธรรม
ก็มีคนวิจารณ์กันเยอะ บางคนก็ให้เหตุผลว่าเนื่องจากเศรษฐกิจจีนตัวนี้อาจจะไม่ดีเหมือนเมื่อก่อน อาจจะเราตัวคนก็ เรียกว่าไม่ค่อยอยากใช้จ่ายแต่สำคัญ
เรียนเรียนตรงๆว่าในส่วนนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแต่มันไม่ใช่เป็นประเด็นใหญ่
ครับ ครับ หลักๆเลย
สำหรับเมืองไทยที่ใช้จ่ายไม่เยอะวัยรุ่นก็มาเที่ยวได้
โอ้ ใช่ใช่
เออเมื่อก่อนเรามีอากงอาม่ามาเที่ยวตอนนี้เด็กวัยรุ่นมาเที่ยวเมืองไทยเยอะเรากระตุ้นพวกนี้พวกนี้ก็มีตังค์
อ่า ครับ อ๋อ อา
นะอายุยี่สิบกว่าสามสิบกว่านี่มีตังค์แล้วทำงานมีตังค์แล้วแต่เราเอาจำนวนคนให้มันเยอะเงินมันก็เยอะตาม
ๆครับ อ๋อ
อ่า
เด็กรุ่นใหม่สำคัญ
ไอ้ผมผมไม่กังวลในเรื่องนี้นะว่าเศรษฐกิจของของจีนกระทบการท่องเที่ยวไทย
ครับ โอ้
เพราะว่าเมืองไทยเนี่ย
ไม่ได้แพงอะไรเลย
ไม่ได้แพงเพียงแต่
ใช่ อา
ข่าวสารที่ออกไปเนี่ย
จริง
ความปลอดภัยอย่างที่ผมเน้นตลอดความปลอดภัยว่ากล้าการันตีกันมามาเมืองไทยจะไม่มีคนตาย
อืม จากประสบการณ์โดยตรงของคุณสมชายเนี่ยนะครับ เพราะว่าไปเมืองจีนอาจจะเรียกว่า ไปมาแล้วทุกมณฑลด้วยซ้ำไปนะฮะ เท่าที่ไปคลุกคลีกับคนจีน ดูข่าวสารเกี่ยวกับจีน ซึ่งเราอาจจะได้ข่าวบ่อยๆว่าจีนเขามีการเตือนภัยว่าโหเมืองไทยอันตรายอย่างนั้นจิปาถะ คนที่ในเมืองจีนเองเนี่ย เท่าที่คุณสมชายสัมผัสเนี่ย ซีเรียสมากเลยใช่ไหมครับ
คือคือเรียนตรงๆว่าไอ้ข่าวที่มันออกไปที่ผมเน้นแต่คำว่าความปลอดภัยความปลอดภัยเมื่อกี้เนี่ยฮะก็เพราะว่า
ครับ อือฮึ ครับครับ
จีนมันมีข่าวว่ามาเมืองไทยเนี่ยมันจะมีการ หลอกคนจีน
อา
นะอันนี้มันเป็นเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้น
ครับ
แก๊งพวกนี้มันไม่ได้อยู่เมืองไทยนะครับ
อืม
แก๊งพวกนี้เนี่ย
ครับ
ที่มันจะทำลายการท่องเที่ยวประเทศไทยไม่ได้อยู่เมืองไทย
โอ้อยู่เพื่อนบ้านเราหรือเปล่า
แต่อยู่เพื่อนบ้านของเรานะฮะมาเมืองไทยเป็นจุดเปลี่ยน
ใช่ครับ อืม ครับ
นะ หลอกมาเมืองไทยแล้วเอา นักท่องเที่ยวเหล่านี้ไปเป็นโดยเฉพาะเป็นเด็กวัยรุ่น
โอ้ครับอือฮึ
อะไรต่างๆนี่มาเที่ยวฟรีอะไรฟรีเนี่ย
อา
ก็โดนเพื่อนหลอกอย่างนี้เป็นเพื่อนกันอย่างนี้หลอกแล้วก็เอาไปขายเป็นแรงงานทาสในในในบ้านเพื่อนบ้านแรงงานทาสขายไม่ได้จนสุดท้ายพ่อเด็กพ่อแม่ก็อาจจะไม่ไม่ร่ำรวยไถ่ตัวได้
ๆโอ้ โอ้โฮ ครับ
ก็สุดท้ายเพราะว่ามีแก๊ง
อา
พวกนี้อยู่ในเพื่อนบ้านของเรา
โอ้
นะรับซื้อคน
ครับ อือฮึ
รับซื้อคนไปเป็น คอลเซ็นเตอร์
โอ
แต่ถ้า
้
ทำ คอลเซ็นเตอร์ไม่ได้ความสามารถไม่ถึงก็สุดท้ายก็ขายอวัยวะ
โอ้โฮ
อวัยวะพวกนี้
นี่เป็นเรื่องจริงที่เรา
อันนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องจริงที่เป็นข่าวอยู่ปัจจุบันเนี่ย
ครับใช่รู้เคยมีข่าวบ่อย
เราไปนั่งแท็กซี่ที่เมืองจีน
ครับ
เราถามว่าไปเที่ยวเมืองไทยไหม
อือฮึ
ก็บอกไม่ได้ไม่ได้อันตรายเดี๋ยวโดนขายไต
แท็กซี่ทโอ้โฮ
เออผมบอกคุณไปเอามาจากไหนข่าวพวกนี้ก็บอกโอ้ยโซเชียลเต็มไปหมดเลย
อา ๆ ๆ โอ
ไอ้พวกนี้เราต้องต้องให้ความสำคัญนะแล้วถ้ามันข่าวพวกนี้มันแพร่หลายอยู่ในสังคมของคนจีนอ่ะ
้ ครับ อือฮึ
แล้วคนจีนจะมาเมืองไทยเหรอเพราะว่าความปลอดภัยอย่างที่ผมเน้นตลอดว่า
นั่นน่ะสิ อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นรถชนตายตกจมน้ำตายอะไรยังเป็นปีกย่อยเรื่องไอ้ไอ้ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานเนี่ย
อีกที่พารากอนก็เหมือนกันใช่ครับ
อ่าอ่าพวกนี้ไอ้ คนสามารถพกปืนเข้าห้างได้นี่มันอันตรายมากๆมันจะไม่น่าเกิดขึ้นแต่มันก็เกิดขึ้นไปแล้ว
อีกนโยบายหนึ่งที่น่าสนใจมาก เป็นนโยบายที่ทำมาตั้งแต่สมัย อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ คือเรื่องของ Thailand Privilege Card นี่ใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่ใช่ไหมครับ
ก็ยังมีอยู่ตอนนี้ก็
เชิญชวนนักท่องเที่ยว
เริ่มเริ่มจะดูดีขึ้นเพราะว่า
ครับ
ผมก็เป็นตัวแทนในในการจำหน่ายบัตรพวกนี้
อ่า ครับ
บัตรพวกนี้ก็มีข่าวช่วงที่ก่อนการเลือกตั้งมีคนบอกว่า คนจีนพวกสีเทาเนี่ยจะถือบัตรเป็นสี่ห้าแสนคน
อ่า ใช่ใช่
มาอยู่ที่เมืองไทยที่จริงเรื่องอย่างนี้นะ
ครับ อืม
คนที่พูดเนี่ยไม่มีข้อมูลที่เป็นจริง
อืม
พูดในความรู้สึกในทัศนคติของของตัวเองที่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นที่จริงเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่ว่าเป็นคนชาติไหนก็แล้วแต่
ครับ
อยากจะถือ privilege
อ่า privilege ครับ
Elite Card เนี่ย
ครับ
นะฮะ จะต้องได้รับการตรวจสอบ
อืม
ความมั่นคง ตมไม่ใช่ตรวจสอบวันต่อวันเป็นเดือนสองเดือน ตรวจสอบว่าคุณมีคดีอะไรและก็ตรวจสอบไปถึงประเทศของคุณด้วยว่า
ละเอียดเลยนะ
รายละเอียดว่าคุณเป็นคนที่ขาวบริสุทธิ์ ถึงจะออกบัตรนี้ให้คุณไอ้สีเทาเป็นไปไม่ได้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ที่จะ ไม่ได้เลยแต่ที่มาที่ไปของบัตร
อ่า
Thailand Elite Card เนี่ยนะครับ
อ่า
ก็ยาวนานมาพอสมควรแล้ว
ครับ
เงื่อนไขมันเปลี่ยนแปลงจากเยอะจากในอดีตเยอะไหมครับ
เอ่อเมื่อก่อนมันตลอดชีพ
โอ้ตลอดชีพเลย
อ่าตลอดชีพตอนนี้ก็เปลี่ยนละเปลี่ยนมีห้าปีสิบปี
ครับ อ๋อ ครับ
ยี่สิบปี
อืม
ตอนนี้ก็บัตรก็เหลือสาม สาม สามอย่างก็คือ
โอ้เมื่อก่อนดูเยอะเลยนะมีหลาย option เจ็ดแปด
อ่ามีตั้งมีเอ่อมี
เหรอฮะ
Family มีอะไรเยอะแยะเลยมีตั้งแปด
อ่าอ่าอ่า
แปด เก้าชนิดแต่นี้ก็ลดเหลือน้อยลงค่าสมัครบัตรก็แพงขึ้น
ครับ โอ้แพงขึ้น
นะก็แพงขึ้นแพงก็คุ้มถ้าคุณได้ใบนี้คุณก็เป็น
ครับ
วี ไอ พี ของเมืองไทยคุณอยู่เมืองไทยแบบสบายท่องเที่ยวแบบสบาย
อ่า โอ้ครับ
นะฮะ
โครงการของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยใช่ไหมครับ
เป็นผู้ถือหุ้นนะ
โอ้เป็นผู้ถือหุ้นแล้ว
เป็นผู้ถือหุ้น
เอเจนต์ทัวร์ต่างๆที่จะ มีสิทธิ์ในการที่จะขายบัตรนี้ให้กับ
อ่ามีมีทุกทุกคนมีสิทธิ์เพียงแต่ไปสมัคร
โอ
แล้วก็อยู่ที่เงื่อน้ไขว่าอ่าขีดความสามารถในการแผนงานมีสมาชิกอยู่แค่สามหมื่นกว่าเอง
ครับ อ่า ชาวต่างชาติทั้งหมดเลยเหรอฮะ
เออทั้งหมดเลย
สามหมื่นกว่าคนเองเหรอฮะ
คนจีนแค่หมื่นกว่าคน
อ๋อเหรอสาม option ที่มีเนี่ยอันที่มันแพงที่สุดยังไงครับ
แพงที่สุดก็คือมันมีเอ่อเป็นแพลตินัม
ครับ แพลตินัม
ค่าสมาชิกก็เริ่มตั้งแต่เก้าแสน
อ่าอ่า
ล้านห้าแล้วก็สองล้านห้า
มี
แต่ไม่ใช่ต่อปีนะอันนี้ตลอดชีพนะ
เอาตลอดชีพเลยนะฮะ
ตลอดชีพก็คือตามอายุของบัตร
อ่าใช่สิบปี
อายุมันห้าปีสิบห้าปีนะสมัยก่อนคือตลอดชีพ
ครับ อ่า โอ้
เออซื้อหนึ่งล้านตลอดชีพอันนั้นโอ้โห
อ่า อ่า
อ่าหนึ่งปีใช้ไปตั้งเจ็ดแปดแสนเออรัฐบาลขาดทุนยับเยินเลย
อ๋อ นั่นน่ะสิ <laughs> อ๋อ
เออตอนนี้ไม่ได้ละเออจะกำหนดว่าเออคุณ
ครับ
ปีหนึ่งคุณจะใช้ได้กี่ครั้งกี่ครั้งเหมือนไปตีกอล์ฟเอ่ยไปไป
อ่าอ่า
ไป check up ร่างกายเอ่ยได้กี่ครั้งกี่ครั้งจะมีกำหนดแล้วก็รถรับส่งสนามบินก็มีรถ
ครับ ครับ
ไปรับถึงงวงช้างเลยแล้วก็ทำวีซ่าทำอะไรให้ก็คือเป็น วี พี อ่ะมาเถอะ
อ่า บี พีอำนวยความสะดวกเต็มที่
ครับถ้ามีบัตรใบนี้แสดงว่าไว้ใจได้คนนี้ขาวบริสุทธิ์ละ
อ่า ครับ
ไม่ใช่จีนสีเทาอย่างอย่างที่พูดถึงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยผมกล้าการันตีนะ
China Connect สนับสนุนโดยจีนไทยนิวส์ China Connect วันนี้มีเรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องกับโครงการริเริ่มหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางหรือ บี อาร์ ไอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโอกาสของผู้ประกอบการไทยในการเจาะตลาดจีน เรื่องของรถไฟบรรทุกสินค้าหรือห้องเย็นวิ่งระหว่างจีนลาวและจีนเวียดนาม รวมถึงเรื่องของทุเรียนเวียดนามที่กำลังมาแรงมากๆและเรื่องของเทคโนโลยีทางการแพทย์ซึ่งขณะนี้จีนสามารถผลิตหุ่นยนต์เพื่อการผ่าตัดเป็นของตัวเองได้แล้วครับ
ดาวินชี สี่ Surgical System เป็นหุ่นยนต์ผ่าตัดรุ่นล่าสุดที่จีนพัฒนาขึ้นเพื่อช่วยงานผ่าตัดของแพทย์ ประกอบด้วยกล้องความละเอียดสูง สาม มิติ ตัวควบคุมการผ่าตัดที่ใช้งานได้อย่างคล่องตัว และอุปกรณ์ผ่าตัดที่มีความแม่นยำสูง เพื่อช่วยในการผ่าตัดขนาดเล็กมากและซับซ้อน
机器人到中国。
ประธานของโฟซันฟาร์มาผู้พัฒนานวัตกรรมทางการแพทย์บอกว่าก่อนหน้านี้จีนเคยใช้หุ่นยนต์ดาวินชี
一六年的时候，在中国生产手术机器人。那么今天的话呢，
หุ่นยนต์ผ่าตัดรุ่นแรกๆจากบริษัท Intuitive Surgical Incorporated
我们首台先进水平的达芬奇X I 系列的机器人
ผู้ผลิตหุ่นยนต์ผ่าตัดในสหรัฐอเมริกา
正式落地问世。
โดยเริ่มนำเข้าหุ่นยนต์มายังจีนตั้งแต่ปี สองพันหก จากนั้นจีนเริ่มศึกษาเพื่อพัฒนาหุ่นยนต์ในประเทศในปี สองพันสิบหก และในที่สุดจีนสามารถสร้างหุ่นยนต์ผ่าตัดเวอร์ชันของตัวเอง ภายในไตรมาส สาม ของปีนี้ หุ่นยนต์ผ่าตัดดาวินชีมากกว่า สามร้อยหกสิบ ตัว จะถูกนำมาใช้งานทั่วประเทศ และผู้ป่วยมากกว่า สี่แสนสองหมื่น คน จะได้รับประโยชน์จากการรักษาที่แม่นยำ
那我们从零六年。
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ บริษัท Intuitive Surgical Incorporated เข้าร่วมการเปิดตัวหุ่นยนต์ผ่าตัดรุ่นล่าสุดระบุว่า
Market an opportunity for
ตลาดจีนเป็นตลาดใหญ่ และในระยะยาวยังมีโอกาสอีกมาก ในการนำหุ่นยนต์ผ่าตัดมาใช้งานได้อย่างมีคุณภาพ รถไฟบรรทุกสินค้าแบบควบคุมอุณหภูมิ สอง ขบวน บรรทุกผักและผลไม้กว่า เจ็ดร้อย ตัน ออกจากมณฑลยูนนานทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน ไปยังสปป.ลาวและเวียดนาม ถือเป็นการเปิดตัวบริการรถไฟบรรทุกสินค้าแบบควบคุมอุณหภูมิระหว่างประเทศ ในเส้นทางจีนลาวและจีนเวียดนามเป็นครั้งแรก รถไฟออกจากสถานีเหยียนเหอเมืองอี้ซีมณฑลยูนนาน ใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่ง วัน จะไปถึงนครหลวงเวียงจันทร์ เมืองหลวงของสปป.ลาว และจังหวัดเหล่ากายของเวียดนาม ตอนนี้มีรถไฟให้บริการเส้นทางคุนหมิงเวียงจันทร์วันละเที่ยว และเส้นทางคุนหมิงเหล่ากายสัปดาห์ละเที่ยว โดยในอนาคตจะมีการปรับเพิ่มจำนวนเที่ยวตามความต้องการของลูกค้า
班列具有安全稳定、时效性强、运力充。
ผู้บริหารของบริษัทขนส่งสินค้ากล่าวว่า รถไฟบรรทุกสินค้าแบบควบคุมอุณหภูมิ พร้อมให้บริการด้วยห้องควบคุมความเย็นประสิทธิภาพสูง สินค้าจึงคงความสดใหม่ไม่เสียหาย คาดว่าการให้บริการรถไฟบรรทุกสินค้าแบบควบคุมอุณหภูมิ จะช่วยลำเลียงผักและผลไม้ส่งออกประมาณ ห้าหมื่น ตัน และนำเข้าผลไม้เมืองร้อนกว่า หนึ่งแสน ตัน ผู้ประกอบธุรกิจอีคอมเมิร์ซจำนวนมากในไทย หาช่องทางส่งออกผลิตภัณฑ์ไปยังประเทศจีน ตลาดการบริโภคที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยพยายามเข้าถึงตลาดจีนผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัล ผู้ผลิตอุปกรณ์ชกมวยรายหนึ่ง จะส่งอุปกรณ์ชกมวยไปยังประเทศจีน
ของเราได้เพิ่มขึ้นทุกปีเนื่องจากการพัฒนาจากระบบการขายของบนอินเทอร์เน็ตในตลาดจีน
ธัญพรเลิศสิริพานิชผู้จัดการฝ่ายขายกล่าวว่า บริษัทเห็นความต้องการอุปกรณ์ชกมวยที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงต้นปีสองพันสิบสาม
ยอดขายของทางทวินปีนี้ได้เพิ่มขึ้นถึงหนึ่งพัน เพิ่มขึ้นสิบห้าล้านหยวน
ซึ่งเป็นปีเดียวกับที่จีนเริ่มมีโครงการข้อริเริ่มหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางที่มีเป้าหมายเพื่อเพิ่มความเชื่อมโยงทางการค้ากับพันธมิตร โครงการนี้เป็นแรงผลักดันให้บริษัทพยายามขยายธุรกิจในตลาดจีน ธัญพรเล่าว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมายอดขายสินค้าบนแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซของจีนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แพลตฟอร์มจีนมีวิธีการทำการตลาดที่หลากหลาย ดังนั้นยอดขายของบริษัทในประเทศจีนจึงเพิ่มขึ้นหลายสิบล้านหยวนภายใน ห้า ปี และปีนี้ยอดขายของบริษัทสูงถึง สิบห้า ล้านหยวนหรือกว่า แปดสิบ ล้านบาท ความร่วมมือทวิภาคียังช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ประกอบการอีคอมเมิร์ซในไทย ขณะที่การขนส่งที่ราบรื่นระหว่างสองประเทศก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ
泰国是共建“ 一带一路” 国家之一。
นักธุรกิจหญิงชาวจีนที่ทำงานในประเทศไทยบอกว่าโครงการข้อริเริ่มหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง
我在泰国带领当地的团队从事，我们明显感觉到中泰两国无论是
กระตุ้นให้เกิดการพัฒนาด้านการขนส่งอย่างมากเธอบอกว่า
海运、陆运还是空运，运输时效呢都有明显的提升，
เห็นได้ชัดว่าการขนส่งระหว่างจีนและไทย
运输的路线也有明显的增多，这也给我们在泰国发展电商提供了有力的支撑和便利。
ไม่ว่าจะเป็นทางทะเลทางบกหรือทางอากาศ ได้รับการพัฒนาอย่างมาก และทำให้ธุรกิจอีคอมเมิร์ซเติบโตขึ้น มูลค่าการค้าทวิภาคีระหว่างจีนและประเทศอาเซียน ซึ่งเป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของจีน คาดว่าจะสูงถึง หนึ่งจุดศูนย์สี่ ล้านล้านหยวน หรือกว่า ห้า ล้านล้านบาท โครงการข้อริเริ่มหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางหรือ บี อาร์ ไอ เชื่อมเส้นทางกับภูมิภาคต่างๆ ทำให้ประเทศคู่ค้าสามารถส่งผลิตภัณฑ์ต่างๆ มาสู่ตลาดจีนได้อย่างสะดวกรวดเร็ว โครงการนี้เริ่มขึ้นในปี สองพันสิบสาม โดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิง มีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมการพัฒนาและสร้างความเชื่อมโยงกับประเทศในภูมิภาคต่างๆ ด่านตงซิงเป็นพื้นที่ที่เชื่อมต่อจีนและเวียดนาม ในเขตปกครองตนเองชนเผ่าจ้วงกวางซีทางตอนใต้ของจีน เป็นด่านที่นำเข้าผลิตภัณฑ์หลากหลายประเภทจากประเทศ บี อาร์ ไอ เจ้าของร้านกาแฟบอกว่าเปิดร้านมานานกว่า สิบ ปีแล้ว โดยโครงการข้อริเริ่มหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง ทำให้สินค้าเวียดนามสามารถเข้าสู่ประเทศจีนได้อย่างรวดเร็วและสะดวกยิ่งขึ้น คาเฟ่แห่งนี้จึงเติบโตต่อเนื่อง ขยายพื้นที่จากหลายสิบตารางเมตร เป็นหลายร้อยตารางเมตร และยอดขายกาแฟเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าทุกปี ที่ผ่านมาจีนนำเข้าทุเรียนจากประเทศไทยเป็นหลัก แต่เมื่อปีที่แล้วกรมศุลกากรจีนได้ลงนามในข้อตกลงกับกระทรวงเกษตรและการพัฒนาชนบทของเวียดนาม อนุญาตให้ทุเรียนเวียดนามเข้าสู่ตลาดจีนได้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีนี้ เจ้าของแผงขายทุเรียนกล่าวว่ามีรายได้ดีมากจากการขายทุเรียนหลายสายพันธุ์ สามารถขายทุเรียนได้ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน กิโลกรัมต่อวัน นักลงทุนจึงได้เห็นยอดขายที่เติบโตขึ้นจากผลิตภัณฑ์จากประเทศ บี อาร์ ไอ ด้วยข้อได้เปรียบทางภูมิศาสตร์
我在东兴这边做了十几年生意了。以前我们这边都是只卖越南产品。
เจ้าของร้านอาหารบอกว่า ขายอาหารอาเซียนมาหลายปีแล้วขนมเป็นสินค้าที่ขายดีที่สุด
从这个共建“ 一带一路” 合作倡议出来之后呢，我们可以拿到更多其他国家的产品，
และในอนาคตจะขายอาหารอาเซียนเพิ่มขึ้น หนึ่งในเจ้าของร้านค้าบอกด้วยว่า
就希望更多游客过来体验一下我们这边的风景。
ทำธุรกิจในตงซิงมาเป็นสิบ ปี เมื่อก่อนจะขายเฉพาะสินค้าเวียดนามเท่านั้น แต่ตอนนี้รับผลิตภัณฑ์จากประเทศอื่นๆมาขายเพิ่มเติม และอยากให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสประสบการณ์ที่นี่ด้วย
เรื่องของทุเรียนเคยมีล้งจีนในไทยหลายคนยืนยันตรงกันนะครับว่ายังไงยังไงทุเรียนของไทยก็ยังอร่อยกว่าเพื่อน เนื่องจากดินฟ้าอากาศเป็นใจ แต่อย่าเพิ่งตายใจเพราะขณะนี้ทั้งจีน เวียดนาม หรือแม้กระทั่งฟิลิปปินส์กำลังเร่งวิจัยและพัฒนาคุณภาพของทุเรียนอย่างเต็มที่ ไทยจึงต้องรีบหนีให้ทันครับ แล้วกลับมาพบกับรายการชิปเชื่อมโลกได้ใหม่ ทุกคืนวันพุธหลังข่าวในพระราชสำนักทางททบห้า เอช ดี สวัสดีครับ